สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดบริษัทศิริราชบำรุงเวชจำกัดและทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการศิริราชมูลนิธิประจำปี 2564 เวลา 14:06 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยทรงเปิดบริษัทศิริราชบำรุงเวชจำกัดและทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการศิริราชมูลนิธิประจำปี 2564 ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เสร็จแล้วทรงพระดำเนินไปยังศาลาศิริราช100 ปีทรงวางพวงมาลัยที่หน้าพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะและทรงวางพวงมาลัยที่หน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดบริษัทศิริราชบำรุงเวชจำกัดซึ่งเป็นบริษัทวิสาหกิจเพื่อสังคมของศิริราชมูลนิธิจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนกิจการต่างๆของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อโดยมีความหมายว่าบริษัทที่ศิริราชมูลนิธิตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนการแพทย์ พร้อมทั้งพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับที่ป้าย บริษัทเปิดดำเนินการอย่างไม่เป็นทางการมาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ภายในร้านจำหน่ายเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ เวชสำอางของที่ระลึก ยาตำรับศิริราช และยาแผนปัจจุบัน ซึ่งมีเภสัชกรแนะนำเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา และวันเสาร์ 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกมหิดลบำเพ็ญชั้น 2 โอกาสนี้ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์เหลือพรปุณณกัน กรรมการผู้จัดการศิริราชมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศล เพื่อช่วยเหลือการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ของโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2564 ของคณะกรรมการศิริราชมูลนิธิ ตามระเบียบวาระการประชุมต่างๆ อาทิ การรายงานผลการดำเนินงานของศิริราชมูลนิธิ ปี 2564 ตลอดจนพิจารณางบประมาณปี 2565 กองทุนพระราชทานโรงพยาบาลศิริราชจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อจัดหาอุปกรณ์และครุภัณฑ์การแพทย์สำหรับอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา มีการดำเนินการตามพระราชประสงค์เรียบร้อยแล้ว กองทุนรับบริจาคเพื่อสนับสนุนการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด ทั้งในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ ในปี 2563 ถึง 2564 รวมทั้งก่อสร้างปรับปรุงห้องตรวจรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ห้องแรงดันลบ ICU สนามและอื่นๆ และจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นทั้งในโรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ 144 โรงพยาบาล ศิริราชมูลนิธิเป็นองค์กรสาธารณกุศลจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2512 ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนได้ที่ศิริราชมูลนิธิ ตึกมหิดลบำเพ็ญชั้น 1 โรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ชั้น 2 โซน B ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ สอบถามเพิ่มเติมโทร 024197658 ถึง 60 สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร เวลา 16 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชโอรสารามเขตจอมทอง ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารและวัดประจำรัชกาลที่ 3 เดิมชื่อวัดจอมทองต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงสถาปนาวัดจอมทองขึ้นใหม่ทั้งพระอารามเนื่องจากเมื่อครั้งที่ทรงยกทัพไปสกัดทัพพม่าที่ด่านเจดีย์3องค์กาญจนบุรีในพุทธศักราช 2363 เมื่อกระบวนทัพเรือมาถึงวัดจอมทองฝั่งธนบุรีทรงหยุดพักและทำพิธีเบิกโขลนทวารตามตำราพิชัยสงคราม พร้อมทรงอธิษฐานขอให้การไปราชการทัพครั้งนี้ได้ชัยชนะแต่ปรากฏว่าไม่มีทัพพม่ายกเข้ามาเมื่อทรงยกทัพกลับได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดจอมทองใหม่และถวายเป็นพระอารามหลวง และในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้อัญเชิญพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมาบรรจุไว้ณพระพุทธอาสน์ของพระประธานพระอุโบสถพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรพระพุทธรูปปางสมาธิที่มีความงดงาม ปัจจุบันวัดราชโอรสารามมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม 70 รูป องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิรสุธีณวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงจังหวัดเลย
พระสงฆ์ทั้งนั้น
เวลา 14 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิรสุธีณวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์พระภัทรธรรมสุธีเป็นพระราชวชิรสุธีศรีสังฆคณาธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม 2564 โดยมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 4 รูปคือพระครูปลัด 1 พระครูสังฆรักษ์ 1 พระครูสมุ 1 และพระครูไปดีกา 1 โดยมีนายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดเลยและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี พระราชวชิรสุธีหรือหลวงปู่พระมหาสุพัฒน์สุวัฒโนมีนามเดิมว่าสุพัฒน์ดอกไม้บรรพชาเมื่ออายุ 18 ปีที่วัดบ้านฟากเลยอำเภอวังสะพุงและเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ได้อุปสมบทที่วัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงจังหวัดเลย ด้านการศึกษาสอบได้นักธรรมชั้นเอกและสอบได้ปริญญาธรรม 4 ประโยคปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธ์และเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวง ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานเปิดร้านโกลเด้นเพลสสาขาเพชรบุรีแห่งที่ 4 ของสาขาต่างจังหวัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานเปิดร้านโกลเด้นเพลสสาขาเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นสาขาต่างจังหวัดแห่งที่ 4 ตั้งอยู่ใจกลางเมืองถนนราชวิถีตรงข้ามศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีใกล้กับอุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีหรือเขาวัง โบราณสถานเก่าแก่คู่เมืองเพชรบุรีรองรับคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว โดยออกแบบร้านให้มีบรรยากาศโปร่งสบายสไตล์ลอฟต์คงความเป็นเอกลักษณ์ของ Golden Place เปิดจำหน่ายผักผลไม้ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพสินค้าจากโครงการหลวงโครงการในพระราชดำริมีมุมกาแฟ Golden Coffee แห่งที่ 12 มุมอาหารพร้อมรับประทานภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดและมีพื้นที่กลางแจ้งให้ชมบรรยากาศเมืองเพชรบุรี นอกจากนี้ยังนำผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนชาวเพชรบุรีทั้งขนมไทยจากร้านชมนาถขนมไทยเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของไทยมาจำหน่ายภายในร้านด้วย ร้าน Golden Place ก่อตั้งขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชประสงค์ที่จะสร้างต้นแบบร้านค้าปลีกของคนไทยเพื่อจำหน่ายสินค้าจากโครงการส่วนพระองค์และสินค้าจากกลุ่มเกษตรกร โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสานต่อพระราชปณิธานให้ร้าน Golden Place เป็นช่องทางที่ผู้บริโภคได้เข้าถึงสินค้าที่มีคุณภาพและราคาย่อมเยา ปัจจุบันมีทั้งหมด 21 สาขา รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 500 ชุดไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยณหอประชุมเทศบาลตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด โอกาสนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาด้านสุขภาพแก่ประชาชน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับกระทรวงมหาดไทยร่วมมือระดับคุณภาพชีวิตประชาชนทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขรวมทั้งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติและเจ็บป่วยฉุกเฉิน ที่สำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือ MOU ระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับกระทรวงมหาดไทย เพื่อสนองพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่ทรงมุ่งหวังให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ได้มาตรฐาน สำหรับกรอบแนวทางความร่วมมือครั้งนี้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและประสานความร่วมมือด้านการวิจัยและการพัฒนาโครงการวิจัยต่างๆด้านการศึกษาการฝึกอบรมทางการแพทย์และการสาธารณสุขอาทิการจัดชุดแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอดจนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินต่างๆ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและสิงห์บุรี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โปรดให้มูลนิธินำรถประกอบอาหารไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานณองค์การบริหารส่วนตำบลสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาต่อเนื่องเป็นวันที่ 7 ประกอบอาหารปรุงสุกมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จำนวน 14,000 กล่อง และโรงครัวพระราชทานณเทศบาลตำบลอินบุรีอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีประกอบอาหารปรุงสุกจำนวน 1,850 กล่องมอบให้กับ 6 ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมดำเนินการเป็นวันสุดท้าย ทั้งนี้มูลนิธิได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด จบข่าวในพระราชสำนักกันนะครับกลับไปติดตามที่คุณวราวิทย์ผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ